อ่าข่าวดีสำหรับแฟนๆการ์ดเกมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Lagofast เนี่ยก็เตรียมที่จะอัปเดตการแปลภาษาไทยให้กับ Chaos Zero Nightmare เวอร์ชัน mobile แล้วนะครับ คราวนี้ก็เออไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับการแปล skill การ์ดกันอีกต่อไปนะครับ วิธีการใช้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ดาวน์โหลด Lagofast จากเว็บ Official นะ ดาวน์โหลดตัว เอ พี เค นะครับ แล้วก็เลือกเกมนะครับ Chaos Zero Nightmare กดเลือกภาษาไทยกด
おお、かちょうど 暇だ。
Boost ไปนะครับครับผมแล้วก็สามารถที่จะใส่โค้ด SlashGaming
お、どうした？何さて、
เพื่อที่จะได้วี ไอ พี
パま、
หนึ่งวันได้
仕方ねえか。
ด้วยนะครับเพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถเล่น Chaos Zero Nightmare เวอร์ชัน mobile แบบแปลไทยได้แล้วนะครับ ก็ลองดูตัวอย่าง gameplay กันได้เลยนะครับ ก็อีกไม่นานเกินรอครับ ตัวแปลภาษาไทยก็จะเสร็จสมบูรณ์นะ ก็รอเล่นกันได้ครับผม